กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ผมเองต้องขอบคุณท่านประธานและเพื่อนสมาชิก ที่ได้บรรจุญัตติในเรื่องของการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อศึกษาถึงความเหลื่อมล้ำ เพื่อศึกษาถึงการปรับปรุงหลักสูตร และเพื่อศึกษาในการสอนนักศึกษาให้ตรงกับประเด็นของ การจ้างงาน ทั้ง8ญัตติในวันนี้ ท่านประธานครับผมเอง ต้องเรียนว่าอยู่ในวงการศึกษามาตลอด ถึงแม้ว่าจะเป็นแพทย์ จบแพทย์มาแล้วเราก็ยังเรียนต่อ จนถึงปริญญาเอกทั้งในส่วนของปรัชญาดุษฎีบัณฑิต จึงได้มีโอกาสอยู่กับการศึกษา ในด้านการบริหารก็ทำงานในสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่38จนถึง40ถึง43ก็อยู่ในกระบวนการเป็นเลขารัฐมนตรี เพราะฉะนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าขณะนี้ การศึกษาของเราน่าเป็นห่วง เป็นห่วงไงครับท่านประธานครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของที่จะ อภิปรายในวันนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้าง เรื่องหลักสูตร เรื่องของความเหลื่อมล้ำ เรื่องของ เหลื่อมล้ำระหว่าง มหาวิทยาลัยในรัฐบาลกับเอกชนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพกับต่างจังหวัดคือสถาบันราชภัฏทั้ง36แห่ง และความปัญหาต่างๆตลอดจนการแก้ไข ขอเริ่มที่จำนวนเด็กนักเรียน ผมเป็นแพทย์ เด็กเกิด เมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ เพิ่ม ปีหนึ่งเป็นล้าน ตอนนี้เหลือ 700,000 และแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆถ้าเทียบแล้วก็จะเหลือประมาณสัก 0.5 ถึง 1% และเป็นหน้าเป็นห่วงว่าเด็กเกิดน้อยลง เมื่อเด็กเกิดน้อยลง เด็กที่เข้ามหาวิทยาลัยขณะนี้เป็นที่น่าเป็นห่วงครับตัวเลขที่นั่งเรียนเนี่ย มากเหลือมากกว่าจำนวนนักศึกษา ท่านประธานครับ ท่านทราบไหมครับว่ามหาลัยราชภัฏ36แห่งขณะนี้มีนักเรียนที่สูงสุดเนี่ยคือ 6,000 กว่าคนที่สถาบันสวนสุนันทา 3,700 ที่สุราษฎร์ แล้วก็ 3,400 ที่เชียงใหม่และ 3,300 กว่าที่อุบล นอกนั้นต่ำกว่า 3,000 แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆจำนวนนักเรียนหายไปอย่างน่าใจหาย สาเหตุที่ น่าใจหายก็คืออันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องการรับนักเรียน ท่านประธานครับสมัยเราสอบเข้ามหาลัย เราไม่ได้รับนักเรียน5รอบแบบนี้หรอกครับ ขณะนี้รับ5รอบ PCAS อันดับแรกเลยครับคือรับนักเรียนหัวกะทิตามมหาลัยเกณฑ์พิเศษรับไปก่อน มหาลัยใหญ่ๆก็จะเอาเด็กเก่งเด็กดีเข้าไปก่อนเด็กที่มีความรู้สามารถมีไครทีเรียที่สูง ลำดับที่2ก็คือ รับนักเรียนประเภทโควต้า นะครับซึ่ง ต้องเรียนว่าโควต้าก็ตั้งโควต้าขึ้นมา อันดับที่3ก็คือ รับนักเรียนนะครับ จาก ที่ เลือก4อันดับ และอันดับที่4รับนักเรียนจากแอดมิชชั่นกลางสุดท้ายรับนักเรียนจากมหาลัยรับเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะถูก คนที่ไม่ยืนยันก็เลือกต่างๆฉะนั้นนักเรียนก็จะไป fill อยู่ในโรงเรียนมหาลัยของรัฐที่ดีๆส่วนที่น่าเป็นห่วงคือมหาลัยราชภัฏราชมงคลซึ่งมีนักเรียนน้อยมากซึ่งเป็นรากฐานของท้องถิ่นและเป็นผู้ดูแล ทรัพยากรดูท้องถิ่นขณะนี้น่าเป็นห่วงผมไปเรียนปริญญาเอกที่มหาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับแล้วก็จบทางนี้มาจึงได้ทราบว่าปัญหาที่น่าเป็นห่วง ปัญหาเรื่องแรกก็คือ เรื่อง ของ เด็กน้อยเนี่ยครับเด็กขาดเพราะว่าเขา ไม่ได้มีความมั่นใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าเรียนไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะจบไปแล้วจะทำงานที่ไหนอย่างไร และสอดคล้องกับขณะนี้นักเรียนที่จบไปบัณฑิตตกงานมีข่าวมาว่าจะต้องตกงานหลัก 300,000 ขึ้นหรือยังไงทำนองนี้ยิ่งเป็นข่าวที่น่าเป็นห่วง อันดับที่สองก็คือเรื่องของบุคลากรในมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยเองเขาไม่ได้เป็นข้าราชการสิทธิ์เงินเดือนเขาอาจจะมากกว่า 1.5 เท่าก็จริง เป็นพนักงานในสถาบัน และที่สำคัญก็คือ ไม่มีสิทธิ์ในการเบิกค่าเรียนให้ลูกไม่มีสิทธิ์ในการรักษาตัวเองบุคลากรนอกจากหักเงินประกันสังคมพ่อแม่ลำบากเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับที่มหาลัยมีบุคลากรเก่งๆอยู่พอสอบบรรจุครูได้เขาก็ต้องไปเพราะเพื่อความมั่นคง ท่านประธานใช่ไหมครับเงินเดือนของสถาบันอุดมศึกษานั้นน้อยกว่าสถาบันของทางครูเนี่ย 8% สตาร์ทเนี่ยประมาณน้อยกว่า 3,000 เป็นเวลามา9 ปี ซึ่งตรงนี้ผมอยากให้กรรมาธิการช่วยไปผลักดันและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาซึ่งท่านอเนกนะครับเราธรรมทัศน์ซึ่งท่านรับตำแหน่งใหม่ทราบว่าท่านก็จะคุยเรื่องนี้ให้กับสถาบันอุดมศึกษาเพราะทางคณะอาจารย์เนี่ยก็น้อยใจว่า ถ้าจะดูแล้วเราคิดว่ามองจากภายนอกแล้วเนี่ยเขาน่าจะได้เงินเดือนที่สูงพอสมควรแต่ปรากฏว่ายังด้อยแล้วก็ในการสิทธิ์เขามีราชการแบบข้าราชการพลเรือน ถัดมาคือเรื่อง ทุนก็ดีเรื่องการวิจัยก็ดี ทุน นะครับในเมื่อได้งบประมาณน้อย งบประมาณน้อยส่งผลอะไรครับส่งผลให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถครูบาอาจารย์ที่จะได้เรียน ต่างประเทศได้ศึกษาความรู้ได้ทันสมัยก็ลดลง เมื่อต้นแบบลดลงจะส่งให้ศิษย์ก็ลดลง เมื่อทุนน้อยอุปกรณ์ครุภัณฑ์ก็น้อย ส่งให้เด็กน้อยก็กลับมาหาลูกหลานเราลูกหลานแล้วก็เป็นที่น่ากังวล เพราะลูกหลานเราบางคนเนี่ยจบแล้วก็ไม่รู้ว่าเรียน ตลาดแรงงานต่างๆ ก็ให้ตรงกับที่ต้องการคนต้องการขนาดนี้ก็น้อยก็ไม่รู้จะเรียนไปทำไม บางคนโชคดีหันไปดูในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ไปเรื่องของการเป็นทำมาหากินถ้าโชคดีทำมาหากินดีไปก็ดีไปแต่ถ้า ขาดทุนไม่มีที่ไปก็จะเกิดปัญหาสั่งสมมาเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นกันนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของ การที่ นะครับเราได้ เรื่องของวิทยากรของครูต้นแบบเนี่ยครับผมสำคัญ ถ้าครูต้นแบบได้รับการพัฒนาฟูมฟักที่ดีได้รับการอบรมที่แม่แบบที่ดีก็ส่งผลแต่ ลูกหลานต่อไปถ้าเกิดไม่ดีก็จะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ในเรื่องของมหาวิทยาลัยเอกชนบางแห่ง ที่มีข่าวว่ามีทุนจากต่างประเทศ มาเทคโอเวอร์ นะครับแล้วถ้ามาเทคโอเวอร์แล้วเขาก็เอาลูกหลานคนของประชากรเขามา เรียนที่นี่แล้วเขาก็ไม่กลับประเทศพอไม่กลับประเทศเขาได้ทันพอไม่กลับประเทศปุ๊บ ก็ทำมาหากินเขาก็แย่งอาชีพและต่อไปก็เราก็จะถูกกลืนกินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงต้องนำเรียนว่าวันนี้เนี่ยทุกคนจะต้องร่วมกันในการบูรณาการ ในการตั้งกรรมาธิการถ้า สภานี้ไม่ตั้งเราก็เสนอไปอย่างกรรมาธิการสามัญให้พิจารณาเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและลดความเหลื่อมล้ำให้กับ ครูบาอาจารย์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาให้กับนักเรียนและพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขณะนี้ผมมั่นใจว่าพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง500คนให้ความสำคัญกับการศึกษา รากฐานของตึกคือเหล็กคืออิฐ รากฐานของชีวิตของเราคือการศึกษาขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ